สิบสาม คาเฟ่ลาดพร้าวเดินทางได้ด้วย MRT สายสีเหลือง ถ่ายรูปสวยไว้ดีสายคาเฟ่ต้องมา เริ่มที่ร้านแรกก็คือ Snuggery ถือว่าเป็นร้านเปิดใหม่ในย่านลาดพร้าวที่น่ารักมาก ๆ เลยนะ ร้านเขาจะมี สอง โซนให้นั่งเลย ขนมกับเครื่องดื่มเขาก็มีให้เลือกเยอะด้วย ร้านที่ สอง ก็คือ APA ร้านเนี้ยเราชอบสไตล์การตกแต่งแล้วก็สีของร้านนี้มากเลยนะ มันจะให้feel cozy บวกกับความเท่ของไม้สีเข้มๆ แล้วก็ไฟส้มๆ บอกเลยว่าเท่สุดๆ เครื่องดื่มกับขนมเขาก็อร่อยนะ เราชอบอันนี้ส่วนที่เป็นครีมเนี่ยรสชาติดีมากๆ ต่อกันที่ร้านสไตล์homey บรรยากาศดีอย่าง Beach Boy Cafe ร้านเนี้ยเขาจะเป็นบ้าน สอง ชั้นที่มีทั้งที่นั่ง indoor แล้วก็ outdoor เลยนะ ใครมาร้านนี้เราแนะนำลองสั่ง peach cream cheese ที่เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำของร้านนี้กันด้วยนะ ร้านที่ สี่ ก็คือ Norma ร้านเนี้ยข้างนอกเขาจะเป็นโทนสีครีมน้ำตาลแถมยังมีที่นั่งด้านนอกแบบนี้ด้วยนะ ส่วนข้างในเนี่ยจะค่อนข้างกว้างตกแต่งด้วยสีน้ำตาลเขียวน่านั่งสุดๆ ใครสายถ่ายรูปเนี่ยเราแนะนำห้ามพลาดร้านนี้เลย ต่อกันที่ Smallhours เป็นอีกร้านที่ให้feel อบอุ่น homey นะ เราชอบการตกแต่งที่เขาเน้นสีส้มขาวน่ารักมากๆ ยิ่งมาช่วงมีแดดเนี่ยรับรองว่าได้รูปน่ารักน่ารักกลับไปกันแน่นอน ต่อที่ ET หนึ่งจุดห้า ร้านเนี้ยเขาจะเป็นร้าน brunch คอนเซปต์รักโลกนะ อยู่ในโครงการ Pop Up Canteen อีกทีหนึ่ง feel เหมือนอยู่บ้านชนบทเล็กๆที่ต่างประเทศเลย detail การตกแต่งเขาเนี่ยน่ารักมากๆ อีกร้านก็คือ Jolie Cafe and Bar ร้านเนี้ยน่ารักตั้งแต่หน้าร้านยันการตกแต่งข้างในเลย พื้นที่ด้านในเขาค่อนข้างกว้างมากๆ แล้วเมนูที่เรากินเนี่ยก็คือ Jolie Fusion Tea กับ Strawberry Shortcake ใครมาต้องลองมาชิมนะ ร้านที่ แปด ก็คือ Slash Cafe ร้านเนี้ยเป็นร้าน pet friendly สไตล์ญี่ปุ่นนะ เราสั่งมาเป็นยูสุเปโซกับชูครีมแล้วก็ลาเต้ร้อน จะบอกว่ารสชาติเครื่องดื่มคือถูกใจเรามากๆ ร้านเนี้ยเราแนะนำใครจะมานั่งเล่นชิลๆหรือจะมาเล่นกับน้องโกลเด้นก็ได้ ต่อร้านที่ เก้า กันที่ UNFINISHED Coffee Roaster เป็นอีกร้านที่เราว่าเครื่องดื่มกับขนมเขาอร่อยมากๆ โดยเฉพาะเมนูsignature อย่างเค้กกล้วยตากนะ แนะนำทั้งสายกาแฟแล้วก็สายถ่ายรูปต้องลองมาที่นี่กันดู ร้านที่ สิบ ก็คือ Donna Cafe and Bistro ร้านเนี้ยจะเป็นโทนขาวน้ำตาลน่ารักเลยนะ เราสั่งมาเป็นมัทฉะกับทีรามิสุที่ร้านเขาทำเองเลย ต่อกันที่Craft Kafe ร้านเนี้ยจะเป็นสไตล์สีดำเท่ๆนะ vibe ร้านเนี่ยเหมาะกับการมานั่งกินกาแฟชิลๆมาก ร้านที่ สิบสอง ก็คือ Hacking Coffee Flagship เราว่าคอกาแฟต้องชอบร้านนี้แน่นอนเพราะเขามีเมล็ดให้เลือกหลายแบบมาก ร้านเขาจะออกเป็นโทนสีดำเท่ๆค่อนข้างกว้างเลย ร้านสุดท้ายก็คือ Mashima Chocolate ร้านนี้จะตกแต่งเป็นโทนขาวๆนะ เมนูที่เราแนะนำให้มาลองก็คือ Mashima Chocolate Signature เราว่าอร่อยดีกินคู่กับคุกกี้ก็ดีสุดๆ ลาดพร้าวเป็นอีกที่หนึ่งที่มีคาเฟ่เยอะมากเลยนะ ใครมีร้านไหนแนะนำอีกลองบอกกันมาหน่อย